สวัสดีจ้าตอนนี้ข้าเจ้ากำลังสิลงป่าจ้ะ บัตรละจักบาทบุข้าเจ้ากำลังถามกันอยู่ บรรยากาศจ้ะ ติดกับห้วยจ้ะอันนี้ก็ห้วย ห้วยบ้าน บัตรจักบาทเฮ้ย
บาทหนึ่ง
ฮะด้วยนึงวะ หาคนไปลงสาเฮานี่เด้อ สาบักนุ่มหั่น
มีปลาบ่ดอก
โอ้
สาหนทางกันหวะ
หนูหนูซื้อมาลงของก้อนหนูเหรียญน่ะหนูสิให้คุณนายสมจิต
สา
อัน
สาตีทางกัน
น่ะโอ้ยนี่ล่ะ
ว่าเลยสิไก่ก่อน
บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ได้ซ้ำนี่ล่ะจ้าลงป่าบัตรละร้อยจะมาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาละ เอาพวกน้าแดงคือบ่ยก
ยกจังได๋บ่หอนยามนี่
ฮะ
เขาเจ้าบ่ทันเอาได้เนาะ
เอ้า
ขาซุ่มหื้อหื้ออยู่
มันบ่อนบ่เนี่ย
ก็เบิ่งเอา <laughs>
โอ้ยอยู่หั่นมันบ่อนตุบตับตุบตับพุ่นเด้อไปนั่งเบิ่งโลดว่าเชื่อ
มันไกลแล้วที่ป่านนี้ เออมันไกลแล้วมันว่า
มัน ฮะ ได้อยู่หวะ
กบมันตนลงมันว่าสิโยกกบมันไกลแล้ว
นี่ละนั่นหน่อย โอ้หน้าหน้าแดงเอามาปล่อยตัวซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่ามันนั่นได้กินเที่ยเดียวเท่านั้น
ตายแล้วบัดนี้ <laughs> นั่งลงเก็บจะมาบัดนึง
โอ้ยบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ
ใส่ของยายแดง
<laughs> จะไปจ้องเขาไหมล่ะเนาะ อืม ลูกแตนลูกแตนกำลังสิตึก <laughs> แม่ต่อไปใส่อู้นี่คือบ่เห็นอู้นี่ เออแม่ต่อสนอกอีแหลมหั่นนะ ลูกแตนกำลังสิตึกแม่ต่อไปใส่อู้สนอก
จะบวกมั่งเฮ้อถ้าได้แล้ว
แต่มันเหยียบอยู่ในแหนี่วันปลาคอใหญ่เลย
แต่ก็ดีๆตัวนะ ถ่ายก่อน ยอดวิวหลายๆเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อจ้า พอได้เงินหาเงินไปเบิ่งน้องไดมอนด์คิดฮอดหลาย ก็เจ้ากำลังลากขึ้นจ้ะลากอันนั้นขึ้น
ขอเจ้าภาพแม่
มีแต่น้ำสีขาวไม่น้ำส้มหมด
โอ้ยแต่น้ำฟ้า
มีน้ำน่ากิน
ปวดเหี่ยว
ป้าด เงิดเนาะ ป้าดออก YouTube อย่างดีเลยเปิดเงาซั่น ยายเสียแดงนี่ล่ะเบิ่งเอาเด้อผู้งามผู้งามนี่ล่ะ
บ่ปวดเหี่ยวสิลงน้ำบ่จ้า
เงิดหลาย โอ้ยเนาะ
สิลงน้ำบ่
เขาเอา เขาเบิ่งเขาคลิปเขาคือสิหัวเนาะเบิ่งเบิ่งแล้วปวดเหี่ยวแล้วเหี่ยวใส่น้ำดิว่าล่ะดิ เอาตายตายตาย
ตายแล้ว
<laughs>
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้ออย่าจะดัง เจ้ย
ขอโทษขออภัยเด้อ
มื้อนี้สิออกหมู่หรือออกจ่า มันแดงมันว่ามันเสียจักยี่สิบโลว่าซั่น มันสะท้อนแสงจ้ะ
ไม่ไม่ดู
บริเวณเขาเจ้าลงป่าจ้ะ บอกมีปิงเกาะว่าซั่น
บ่ได้เนี่ยเป็นส่วนไผส่วนมันเลยนี่ แม่นบ่ได้ติดกันนี่ ตีใส่แต่นั่นซื้อ
ใส่ปิงคือสิกัดฮอดโต ใส่ปิงอ่ะ
บ่นี่ก็บ่ได้ตีนี่
ติ
อันนี้ก็บ่ได้ตีตะปูนี่ มัดไว้ซื้อนี่ มัดกันไว้ซื้อนี่
อืม อืม แหม่คือลอยล้อเถอะเนาะ โอ้ย คุณได้ละคนหนึ่งพูนได้ละ ได้แล้วได้แล้ว ได้ละได้ละ โอ้ได้แล้วเฮ้ยนะ ได้แล้วได้แล้วหมานหมานแล้ว ได้สองตัวคุณดานะ โอ้
มันมันมันโอ้ย ลุงก็บ่เก็บดอกแตง
อืม บาทสี่บาทหาใครเนาะ ป่าคือบ่มีเนาะนี่
ตายสองตัว
บ้านนอกเขาก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละจ้า ฝาก เอฟ ซี น้องไดมอนด์น้องอุ๋งอิงติดตามให้ในเด้อจ้า โอ้ผู้ใดได้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้า บัตรละร้อยมันก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้า เพราะว่า มันบัตรละร้อยหนึ่งมันบ่คือบัตรละสามสี่ร้อย อ้าวป่าคือลอยล้อแท้ อันเด้ถือกระเด้นะ ลูกแตนได้แล้วลูกแตนได้แล้ว โอ้ยได้สองตัวเท่านี้บ่หือยาย มันบ่มีป่าหรือใด เราบ่ได้ปล่อยนี่
เอ้าจากนี้หันเอาคืนละ
น้ำสิแล้ว คือน้ำตุน คือน้ำจ้าเว้ย น้ำไผ่เลย
โอ้บ่มีป่าบ่ฮะ บ่มีป่าเนาะ มันมีแต่ตัวน้อยๆ เนาะ
น้ำที่บ้านน้ำไผ่ ได้ไม่ยุ่นไว้
มาขึ้นลองมึงมีได้บ่บาดนี้
โอ้ย แย่อยู่ปลาสี่ตัว
แต่มันมีมีน้ำฟังแล้ว ได้ยักตัวไปละหั่นน่ะ <laughs> ว่าซั่น
ยังยังยังบ่ได้สิไปถามเฮียหน่อย
<laughs> ก็สิเป็นกบตัวเต้นลงไปนี่ตัว
แก้ไปเยอะไปยังพ่อ
ตัวปลาปลาบูบูพี่ไอ้ <laughs> ยายไหม เซียน <laughs> หนึ่งสองสาม
บ้านละร้อยได้บูสองตัว
ฮะพูดนะ ได้แล้วได้แล้วได้ได้โอ้ได้แล้วแล้วได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอาออกบ่ดิส่วนมัน
เอิ้นเอาควรเลยเว้ย สันนี่อยู่ไสสันนี่ แม่นยายต่อยปะเนี่ย ฮะ สันนี่อยู่ไสสันนี่ ฮะ ผู้สาวมันมาเหรอ บรรยากาศจ้ะ ป่าก็บ่ค่อยมีโอ้ยพี่น้องเอ้ยลีต้นเขาเจ้า บัตรละร้อย